สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Caring Cat กันอีกครั้งนะคะ วันนี้น้องครีมและเพื่อนๆ จะมาแนะนำอาหารสูตรพิเศษเหมาะสำหรับน้องแมวของเราค่ะเหรอคะ
อ๋อ ของน้องหยกนะคะ เป็นสูตรสำหรับน้องยูมิค่ะ ที่กำลังเจริญเติบโตอยู่ด้วย
คะ
นี่เลยค่ะ สูตรสำหรับน้องยาย่าสูตรนี้นะคะ จะมีส่วนผสมของนมเยอะหน่อย จะช่วยบำรุงน้องยาย่าและน้องโบกี้ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีนมสำหรับน้องโบกี้ค่ะ
ช่วยปรับสมดุลลำไส้ให้น้องโยชิค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวนี้อ้วนใหญ่ขึ้นเยอะเลยต้องกินสูตรนี้ค่ะ
เราจะมาเทอาหารให้น้องๆเรากินกันเลยค่ะ
เย้
เย้
น้องโยชิก็ดี
ดีเลยค่ะพี่มิน
ค่ะ
ดีเหมือนกันค่ะ น้องโยชิก็ดีใจเหมือนกันค่ะดูสิคะ
กรรมการการชิมค่ะ
ดูสิคะมา
นี่ค่ะ
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเทแล้วล่ะค่ะ
ยาย่ากินแล้ว ของยาย่านะคะ
เอากินกินเลยอ่ะสู้สู้สู้โยชิสู้สู้โยชิสู้สู้โยชิ
ยาย่ากินหน่อยยาย่ากินหน่อย
โอ้แต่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 
สู้สู้ กินข้าวเราสิโยชิจะได้อ้วน
ยาย่ากินหน่อย ยาย่าไม่ยอมกินเลยค่ะทำไงดีกินหน่อยเร็ว ดูสิคะ กินให้ท่านผู้ชมดูก่อนยาย่า กินเร็ว
นี่เร็วนี่เร็ว
กินเร็วมา
โยชิกินด้วยโยชิ
ยูมิกินแล้วลูกกิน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 
ชัวร์มาก อ่ะ กินแทนไป ไอ้ดื้อ
ใส่เพิ่มให้อีกหน่อย
น้องครีมนะคะ โดนน้องๆ แย่งหมดเลยสงสัยสูตรนี้น่าจะดี ดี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 
ไม่รู้ว่าเป็น
อร่อยไหมคะน้องโยชิอร่อยครับ ว้าว
เอ้ย
น้องยาย่า
มีเสียง
แจแปะ
ก็น่าจะอร่อยมากเลยนะคะดูสิคะกินยาย่า
ไม่ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ กินแล้วสู้สู้สู้ตายสู้ตายสู้
ไปลาขี่ไฟชนตู้ท่านผู้ชม
สู้ตาย หมดเกลี้ยงเลยค่ะของน้องโยมิ
นี่ค่ะน้องยาย่าก็ยังเป็นมิตรกับเราเหมือนเดิมค่ะ
แต่น้องโยชินะสิคะดูสิคะกินของใครเอ
ไม่เป็นมิตรกับเราเล่ย
ยกินของใครเอ่ย
นี่ตบหัวมันเลย ตบหัวมันเลย
ส่วนน้องยูมิง่วงนอนไปแล้วค่ะ
แย่งอะ อืมอืม
ดูดูดูทำดูทำดูสิคะทุกจานหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ยูมิเอ้ยยูมิเอ้ยตื่นก่อนเร็ว
โยชิหมดไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่
ไปแย่งของคนอื่นกินค่ะ
แย่ของยาย่าค่ะ
มาแล้วมาแล้วลูกแม่
ยาย่าไม่หิวไม่เป็นไรเนาะยาย่ากินยาย่าไม่โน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 
ไม่มาโอเคนอน โอเคนอน เอ้ยหมดเกลี้ยงเลยค่
หมดแล้วเลยค่ะ
ดูสิคะหมดเกลี้ยงเลย
ะ หมดเก ยงเลยหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง
ขอหอมน้องโยชิหน่อยนะ
กินไปทุกจานเลยโยชิอย่าแย่งของตัว